คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับปี 2564 ที่กำลังจะผ่านไปเนี่ยนะครับก็มีหลายเรื่องหลายราวที่เกิดขึ้นนะครับว่าเฉพาะในวงการวรรณกรรมของเราเนี่ยก็มีข่าวคราวต่างๆมากมายครับมีวรรณกรรมเกิดใหม่ๆมีการประกวดมีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะนะครับและหนึ่งในสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 2564 นี้ก็คือมีการประกวดเวทีหนึ่งครับที่เรียกว่าได้รับการจับตามองอย่างมากเลยนั่นก็คือโครงการรางวัลยุวศิลปินไทยปี 2564 ซึ่งเรียกสั้นๆว่า Young Thai Artist Award เนี่ยนะครับและก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่ามีการประกวดในหลายๆสาขาครับโดยในสาขาวรรณกรรมเนี่ยนะครับก็มีผลงานส่งกันเข้ามามากมายแล้วก็ท้ายที่สุดครับหลังจากที่กรรมการได้อ่านแล้วก็พิจารณาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับให้ผลงานชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ทราบแล้วแหละนะฮะว่าเป็นผลงานของน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องจิรพลขันชารีหรือว่าน้องบอลนะครับซึ่งเป็นนักศึกษาจะเรียกว่าบัณฑิตก็ได้เพราะว่าเพิ่งจบการศึกษาหมาดๆเลยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาท่านหนึ่งนะฮะเพราะว่า ในปี 2563 เนี่ยน้องเคยได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากงานนวนิยายขนาดสั้นที่ส่งไปประกวดเวทีหนึ่งมาแล้วนั่นก็คือเวทีSeven Book Award นะครับในเรื่องรองเท้าโลหะ ส่วนปี 2564 ครับน้องจิรพลเนี่ยส่งนวนิยายเข้าประกวดในโครงการ Young Thai Artist Award เนี่ยซึ่งเป็นนวนิยายที่มีชื่อว่าช่วงระยะเวลาแห่งการพักยาว1ปีนะครับแค่ชื่อเนี่ยก็น่าสนใจแล้วนะครับแล้วก็เท่าที่อ่านเรื่องย่อและตัวนวนิยายเนี่ยเขาก็มีให้ดาวน์โหลดด้วยลองเข้าไปหาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับของโครงการ Young Thai Artist Award เนี่ยนะฮะก็จะมีให้ดาวน์โหลดครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากลองมาอ่านดูครับแต่สำหรับท่านผู้ฟังที่ยังไม่มีเวลาไปดาวน์โหลดหรือคิดว่าอ่ะในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยจะไปดาวน์โหลดมาอ่านนะครับก็นะฮะลองฟังน้องจิรพลมาเล่าให้เราฟังก่อนนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องจิรพลอยู่ในสายกับเราแล้วก็คงจะมีเรื่องราวต่างๆที่อยากจะบอกเล่ากับเราเกี่ยวกับเรื่องผลงานชิ้นนี้นะครับรวมถึงแนวคิดอื่นๆในฐานะนักเขียนที่กำลังจะพัฒนาต่อไปเป็นนักเขียนมืออาชีพได้ด้วยนะฮะเราลองไปฟังความเห็นของน้องจิรพลหรือน้องบอลกันนะครับสวัสดีครับน้องบอลครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ครับยินดีมากๆเลยครับ
ครับผมแล้วก็ยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรางวัลนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการเขียนเหมือนกันนะครับก็ยินดีกับน้องบอลอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ
ครับผม ครับผมอ่ะคราวนี้เรามาพูดคุยกันก่อนว่าสำหรับนวนิยายช่วงระยะเวลาแห่งการพักยาว1ปีเนี่ยตรงนี้เนี่ยแค่เฉพาะชื่อก็น่าสนใจแล้วนะครับคราวนี้อยากถามบอลอันดับแรกก่อนว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้หรือว่าแก่นสารของเรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับที่มาที่ไปของเรื่องนี้คือก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องขอบอกก่อนนะว่าตัวเองเป็นคนที่อ่านงานเขียนค่อนข้างน้อยครับส่วนมากเราจะใช้ชีวิตไปกับการดูภาพยนตร์มากกว่านะครับ
ครับ
เรื่องงานเขียนนี้จะไม่ค่อยได้แตะมากสักเท่าไหร่ดังนั้นพวกแรงบันดาลใจหรือที่มาเนี่ยมักจะมาจากภาพยนตร์นะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะให้ความสำคัญกับการเขียนงานอยู่สองอย่างใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของโครงเรื่องหรือพล็อตนะครับแล้วก็สองเรื่องของภาษา
ครับ ครับ
สำหรับเรื่องของโครงเรื่องเนี่ยคือได้ไปดูภาพยนตร์อยู่สองเรื่องนะครับที่ รู้สึกว่าเขาลำดับเรื่องแปลกดีนะครับมันน่าสนใจมากๆเลยก็คือเรื่องแรกไปดูภาพยนตร์เรื่อง Memento ครับของผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลนแล้ว
ครับ ครับ
รู้สึกว่าการลำดับเหตุการณ์ในเรื่องของเขามันค่อนข้างประหลาดนะมันไม่เหมือนกับขนบการ ทำภาพยนตร์ทั่วไปซึ่ง เราก็มาดูแล้วว่า ถ้าเราใช้ลักษณะวิธีการเขียนแบบนี้เราจะทำได้ไหมซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่ามันยากครับเพราะว่าเราก็ยังใหม่กับการเขียนงานอยู่
ครับ
ก็เลยไปให้ความสนใจกับภาพยนตร์อีกเรื่องนึงครับชื่อว่า Irreversible ครับเป็นภาพยนตร์สัญชาติฝรั่งเศสนะครับ
อืม
ก็คือต้องบอกก่อนนะว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาจะ ลำดับเวลาสวนกับความเป็นจริงนะครับก็คือปกติถ้าเราจะเล่าเรื่องสักอย่างเราจะเล่าจาก1ไปถึง10ใช่ไหมครับ แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเขาจะเล่าจาก10ย้อนกลับมาหา1เช่นปกติเราบอกว่าเราตื่นนอนไปอาบน้ำกินข้าวไปทำกิจวัตรประจำวันแล้วก็กลับมาอาบน้ำนอน แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเขาจะเล่าจากเราเข้านอนเสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาจนถึงเราตื่นนอนอีกครั้งนะครับ
อ่าครับผมอืม
ผมก็เลยมองเห็นเทคนิควิธีนี้ก็เลยคิดว่าจะนำมาปรับใช้ในงานเขียนครับซึ่งแรงบันดาลใจแรกนะก็คือได้พล็อตกับโครงเรื่องมาก่อน
ครับ
คราวนี้เนี่ยส่วนเนื้อหาในเรื่องนี่ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวตัวเองซึ่งแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากคนรอบข้างหมดเลยครับ
ครับ
มันมาจากตอนที่ ผมเพิ่งจบการศึกษาใหม่ๆแล้วก็ รอเข้ารับข้าราชการทหารนะครับก็มีโอกาสได้กลับมาอยู่บ้าน
อ่า ครับ
คราวนี้เราก็ได้เห็นความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะครับว่าในแต่ละวันเขาทำอะไรกันอะไรบ้างพ่อแม่ปู่ย่าเนี่ยเขาทำอะไรอยู่ทำไมเราไม่เคยสังเกตเห็นเลยตลอดระยะเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาที่เราไปเรียนอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
อืมอืมใช่
ก็เลยได้กลับมาเห็นแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับบวกกับ พล็อตเรื่องที่เราได้แรงบันดาลใจมาผมก็เลยคิดว่าจะเอาสองอย่างนี้นะมารวมกันดู
อือฮึ
แล้วก็ลองเขียนเป็นนวนิยายเล่มนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของภาษาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตัวเองยังไม่เชี่ยวชาญมากสักเท่าไหร่อันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากใช้ภาษาที่มันเขียนง่ายๆให้คนอ่านเข้าใจง่ายๆก็คือใช้รูปศัพท์แบบคนทั่วไปเข้าใจได้เลยนะครับเพราะว่า ด้วยพล็อตและโครงเรื่องของเรามันค่อนข้างแตกต่างไปแล้วภาษาก็เลยอยากให้คนอ่านเข้าใจง่ายๆอันนี้ ก็ได้รับแรงบันดาลใจ มาจากภาพยนตร์เช่นเดียวกันครับก็คือจากผู้กำกับแต่อันนี้จะมาจากผู้กำกับนะครับ
อือฮึ ครับ
เป็นผู้กำกับสองท่านคนแรกชื่อว่าคุณเต๋อนวพลธำรงรัตนฤทธิ์ครับผมชอบภาพยนตร์เรื่องนึงมากชื่อเรื่องว่า Mary is Happy Mary is Happy ครับเป็นภาพยนตร์ที่
ครับ
ดึงเอาทวิตของเด็กผู้หญิงคนนึงนะครับประมาณ 400-500 ข้อความแล้วก็มาสร้างเป็นหนังเรื่องนึงซึ่งผมว่าข้อความใน Twitter มันเป็นอะไรที่เลียวที่จริงมากๆเลยนะครับ
ครับ
สิ่งที่สื่อออกมามันก็เลยชอบผมก็เลยชอบ dialogue ในเรื่องนี้ก็เลยได้มาเป็นแรงบันดาลใจครับ
อืม อือฮึ
แล้วก็ ผู้กำกับอีกท่านหนึ่งก็คือคุณหว่องกาไวเป็นผู้กำกับชาวฮ่องกงครับ
ครับ
ผมก็ติดตามงานของผู้กำกับคนนี้มาตลอดแล้วรู้สึกว่า ประโยคที่ใช้พูดในภาพยนตร์นะครับมันเป็นประโยคอมตะนะครับก็คือเราฟังหนังมันประมาณ 10-20 ปีแล้วแต่เรายังฟังติดหูอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ
ครับ
ก็เลยได้รับแรงบันดาลใจด้านภาษานะครับมาจากผู้กำกับสองท่านนี้ครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับผมโอ้คุณผู้ฟังครับนี่คือแนวคิดที่น่าสนใจมากๆนะครับต้องถือว่าน้องบอลเนี่ยเป็นนักดูหนังหรือว่านักชมภาพยนตร์ตัวยงก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าภาพยนตร์กับงานเขียนเนี่ยมันแยกกันไม่ออกหรอกครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ก่อนที่จะมีภาพยนตร์เนี่ยมันก็มีนิยายมีงานเขียนให้ได้อ่านมาก่อนแล้วก็แปรรูปไปเป็นเรื่องของศิลปะการแสดงเป็นเรื่องของนาฏกรรมอะไรต่อมีอะไรต่างๆมากมายรวมไปถึงภาพยนตร์ที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ด้วยนะฮะแล้วก็บ่อยครั้งครับที่ตัวงานวรรณกรรมเองก็ได้อิทธิพลมาจาก ภาพยนตร์เช่นเดียวกันครับภาพยนตร์เองก็ได้อิทธิพลมาจากวรรณกรรมอันนี้ก็เป็นโลกคู่ขนานเหมือนอย่างที่ ชื่อของตอนนี้เนี่ยนะครับซึ่งต้องบอกว่าน้องบอลเนี่ยเป็นคนคิดชื่อให้กับเรานะครับว่ามันเป็นโลกคู่ขนานกันจริงๆครับจริงๆแล้วคู่ขนานและซ้อนทับกันด้วยนะฮะว่าไปนะมันก็มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจครับแล้วก็อยากจะถามบอลนิดนึงครับว่าเตรียมตัวนานไหมครับกว่าที่จะออกมาเป็นนวนิยายเรื่องนี้ครับ
ที่จริงต้องกล่าวย้อนกลับไปตั้งแต่เวทีแรกนะครับก็คือ
ครับ
Seven Book Award ที่ได้รับรางวัลมาก็
ครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์มิ่งมนัสชนจังหารมากๆนะครับที่
อ่า
พอรู้ว่า นักศึกษาของตัวเองเนี่ยพอจะเขียนงานได้ส่งประกวดได้
ครับ
ท่านก็แนะนำรายการ Young Thai Artist Award มาเลยนะครับ
ครับ
ว่าให้ส่งปี 64 ผมก็เลย ตั้งแต่นั้นก็รู้สึกว่าชอบเราเขียนงานเรารู้สึกมีความสุข ก็คิดพล็อตมาตั้งแต่นั้นนะครับ
ครับ
พยายามหาพล็อตมาเรื่อยๆก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกก็คือได้โครงเรื่องมาก่อน
อืม
ได้โครงเรื่องแล้วค่อยมาได้เนื้อหาแล้วก็มาได้เทคนิควิธีการใช้ภาษานะครับ
อืม
แต่ ที่ได้ลงมือเขียนจริงๆนะเป็นช่วงที่ได้กลับมาอยู่บ้านนะครับประมาณ 3-4 เดือนก่อนไปทหารก็
ครับ อืม
ได้ลงมือทำจริงๆจังๆก็คือ1เดือนก่อนไปทหารที่จริง
ครับ
ผมส่งนวนิยายเล่มนี้เนี่ยวันที่ผมขึ้นรถไปทหารเนี่ยเกือบไม่ได้ส่งครับ
โอ้โหเฮ้ยน่าสนใจครับมันเป็นเหมือนกับฉากฉากหนึ่งเลยนะ <laughs> เออ
ใช่ครับ เกือบไม่ได้ส่งมากรู้สึกก็รู้สึกคุ้มค่าครับที่หมกมุ่นตั้งหน้าตั้งตาทำในวันนั้นแล้วมันก็เสร็จสมบูรณ์แล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่เกินคาดมากๆครับ
ครับ ครับ อืมอืมน่าสนใจครับแล้วผมเชื่อว่าในระหว่างที่รับราชการทหารอยู่เนี่ยจะเกิดพล็อตใหม่ๆขึ้นมาอีกแน่นอนนะฮะอ่ะอันนี้เรามาต่อกันครับว่าเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องแรงบันดาลใจเรื่องการเตรียมเนื้อเตรียมตัวมาแล้วเนี่ยคราวนี้เรามาพูดถึงรายละเอียดที่อยู่ในเรื่องนี้กันบ้างครับถ้าพูดถึงนะถ้าให้น้องบอลยกตอนตอนหนึ่งหรือว่ายกฉากฉากหนึ่งขึ้นมาที่ถือว่าเป็นพีคที่สุดเป็นสิ่งที่อยากให้ผู้ชมหรือผู้ฟังของเราเนี่ยได้รู้จักมากที่สุดก่อนที่จะไปอ่านเล่มจริงเนี่ยบอลคิดว่าฉากไหนที่สำคัญที่สุดครับ
ผมขอยกเป็นย่อหน้าสั้นๆบางย่อหน้าที่มีไม่กี่ประโยคแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่า
ได้ครับ
อ่านแล้วมันรู้สึกดูครอบคลุมดีนะครับ
ครับผม
เมื่อก่อนผมไม่เข้าใจที่พ่อสูบบุหรี่และกินเหล้าเพราะมันทำให้ร่างกายของพ่อมีแผลเป็นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ตอนนี้พ่อเลิกสูบบุหรี่และกินเหล้าแล้วแต่กลายเป็นว่าผมเริ่มจะเข้าใจ
อืม
ประมาณนี้ครับสั้นๆ
อืม ใช่ และประโยคเดียวกันเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับถ้าคุณผู้ฟังเข้าไปดูในเว็บไซต์ Young Thai Artist Award ปีล่าสุดคือปี 2564 เนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลที่เกี่ยวกับผู้เขียนมีแนวคิดมีที่มาที่ไปอะไรยังไงอย่างที่ น้องบอลเล่าให้เราฟังส่วนหนึ่งเนี่ยนะก็ไปอยู่ในเว็บไซต์ด้วยแล้วก็มีประโยคที่ quote ออกมาตัวนี้เนี่ยนะฮะที่ต้องถือว่าเป็นวรรคทอง ของวรรณกรรมเรื่องนี้ทีนี้อยากถามบอลในฐานะผู้เขียนครับว่าทำไมประโยคนี้ถึงมีความสำคัญที่จะเป็นตัวชี้ความเป็นไปทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเรื่องครับ
เรารู้สึกว่า นวนิยายเล่มนี้มันเล่าถึงครอบครัวนะครับ
ครับ
ดังนั้นประโยคหรือสิ่งที่สื่อออกมาก็อยากให้รู้ถึงความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างผมคิดว่ามันเป็นคำที่เข้าใจง่ายๆเป็นรูปประโยคที่ วางลำดับขั้นตอนง่ายๆเป็นเหตุและเป็นผลปกติธรรมดาแต่พออ่านรวมกันแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเราสามารถเข้าใจชีวิตของชายหนุ่มคนนึงกับพ่อของเขาได้เลยว่า
อืม
ช่วงชีวิตตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาผ่านอะไรกันมาบ้างผ่านแค่บรรทัดสองบรรทัดนี้นะครับก็เลยรู้สึกชอบประโยคนี้มากที่สุดครับ
ครับ อืม เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเพราะจริงๆเนี่ยเอาเข้าจริงๆนะคุณผู้ฟังย้อนกลับไปที่สิ่งที่น้องบอลเล่าให้เราฟังเมื่อครู่นี้นะครับว่าการเล่าเรื่องก็ดีการหยิบประเด็นขึ้นมาและการสร้าง ความสัมพันธ์ของเรื่องของโครงเรื่องของตัวละครของตัวละครกับเวลาของตัวละครกับฉากเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแต่อยากถามอีกนิดนึงครับบอลครับว่าในแง่ของผู้เขียนเนี่ยคิดว่าคนอ่านนอกจากในแง่ของความบันเทิงซึ่งจะบันเทิงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่า
ครับ
ขอตั้งคำถามไว้ก่อนว่าในแง่ของผู้เขียนคิดว่าผู้อ่านเนี่ยจะได้อะไรจากสิ่งนี้ครับ
ผู้อ่านจะได้อะไรจากนวนิยายเล่มนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือเดี๋ยวก่อนอื่นขอเท้าความไปสักนิดนึง
ครับ
คือเบื้องต้นก่อนที่จะเขียนเป็นเรื่องช่วงระยะเวลาแห่งการพักยาว1 ปีนะครับ
ครับ
ที่จริงเนื้อเรื่องไม่ได้คิดถึงอะไรแบบนี้เลยนะครับ
ครับผม
คือคิดถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงในปัจจุบันนะครับก็คือโรคระบาดโควิดคืออยากเขียนถึงโควิดมาก
อืม ครับ ครับ
แต่พอได้กลับมาอยู่บ้านจริงๆแล้วเราได้เห็นวิถีชีวิตของคนในครอบครัวนะครับ
อืม
สถานการณ์โควิดมันก็มากระทบนะครับกระทบเหมือนกันแต่ว่า มันทำให้แต่มันก็ยังทำให้พวกเขาดำเนินชีวิตต่อไปได้เขาก็ยังใช้ชีวิตตามปกติกันไปเรื่อยนะครับ
อืม
สิ่งที่ เราขาดหายไปสิ่งที่เราหลงลืมไปก็คือ ความเป็นไปของคนแต่ละคนนะฮะ
อืม
ปู่กับย่าเราก็แก่ขึ้นเราไม่ได้ให้ความสำคัญมากพอพ่อกับแม่เขาเปลี่ยนไปแบบนี้
ครับ
เราก็ไม่ได้สังเกตไม่ได้อะไรมากพอเราก็เลยรู้สึกว่าก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงโลกใบใหญ่นะครับด้วยการเขียนเรื่องที่มันเป็นสเกลใหญ่ๆนะครับเราควรดูความสัมพันธ์ในครอบครัวของตัวเองก่อนว่าเป็นยังไงเราก็ ควรสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวก่อนก็เลยอยากเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาครับเหมือนเป็นจดหมายขอโทษหรือจดหมายบอกรักอะไรสักอย่างถึงคนในครอบครัวของผมคราวนี้ถ้าคนอ่านได้อ่านก็ สำหรับคนที่ช่วงนี้กำลังยุ่งๆอยู่นะครับอาจจะทำงานหนักหรือว่า น้องๆอาจจะเรียนหนังสือหนักอะไรแบบนี้พอได้อ่านนวนิยายเล่มนี้ก็อาจจะทำให้ ย้อนกลับมาดูตัวเองย้อนกลับมาดูคนในครอบครัวอะไรแบบนี้ว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างเราได้ ทำอะไรเพื่อครอบครัวได้รู้จักครอบครัวเราดีขึ้นหรือเปล่าอยากให้ผู้อ่านได้หันกลับมามองตรงนี้ดูนะครับถ้าอ่านนวนิยายเล่มนี้ครับ
อืม ครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับคุณผู้ฟังครับตรงนี้เนี่ยผมเห็นด้วยกับน้องบอล 100% เลยนะครับเราล้วนแล้วแต่ผ่านช่วงเวลาที่เรามีโฟกัสหรือพูดง่ายๆว่าเราหมกมุ่นจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนเหมือนกับว่าสิ่งอื่นๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันหยุดนิ่งไปมันอยู่นอกเหนือความสนใจของเราไปแต่ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านั้นยังเคลื่อนที่ยังเปลี่ยนแปลงยังเกิดอะไรต่างๆขึ้นมามากมายรอบตัวเราทั้งที่เรามองเห็นและเรามองไม่เห็นสัมผัสได้และสัมผัสไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนอย่างที่บอลบอกครับว่า ปู่ย่าแก่ลงนะพ่อแม่ก็เปลี่ยนแปลงไปคนรอบข้างบ้านเรือนถนนหนทางหรือว่าแม้แต่ชุมชนของเราเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดแหละครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นเราอาจจะไปสนใจสิ่งอื่นจนกระทั่งหลงลืมสิ่งเหล่านั้นไปผมชอบนะคำว่าเราหลงลืมสิ่งเหล่านั้นไปแล้วเราอยากถ่ายทอดความรู้สึกแบบนี้จะเรียกว่าเป็นจดหมายบอกรักเป็นจดหมายขอโทษเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับผมอยากจะให้คุณผู้ฟังได้อ่านนะฮะเข้าไปที่เว็บไซต์ Young Thai Artist Award แล้วไปโหลด PDF มาอ่านครับไปโหลด PDF ของงานชิ้นนี้มาอ่านดูนะฮะเราต้องติดตามเรื่องราวเหล่านี้ครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา มองเห็นพัฒนาการทางความคิดอะไรหลายๆอย่างนะคราวนี้น้องบอลครับเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายผมอยากจะขอให้น้องบอลช่วย แสดงทัศนะอีกนิดนึงเอาในฐานะที่เราก็เป็นเยาวชนเป็นคนที่สนใจเรื่องหนังด้วยสนใจเรื่องวรรณกรรมด้วยเนี่ยอยากจะขอให้น้องบอลฝากอะไรถึงเยาวชนหรือว่าคนที่กำลังสนใจการเข้าประกวดเวทีนี้อีกนิดหนึ่งครับ
สำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆนะครับที่สนใจด้านงานเขียนที่จริงก็ต้องอ้างอิงถึงตัวเองอีกนั่นแหละครับเพราะว่า
ครับ
ส่วนตัวแล้วก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ยังอ่านหนังสือน้อยแล้วก็ยังตามงานน้อยเราก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับภาพยนตร์ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเริ่มตอนเขียนงานครั้งแรกก็คือเขียนในสิ่งที่ชอบนะครับ
ครับ
เรารู้จักผู้กำกับที่เราชอบเรารู้จักหนังที่เรารักเรารู้จักตัวละครที่เราอยากเป็นเราก็ดึงสิ่งเหล่านั้นลงมาในงานเขียนของเราเราก็ปรับเปลี่ยนแปลงให้มันเหมาะสมนะครับอ้างอิงถึงสิ่งที่เราชื่นชอบ ปกติคนเราถ้าได้เขียนถึงสิ่งที่ชอบทำไมเราจะไม่มีความสุขใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ครับ
เพื่อนๆหรือน้องๆคนอื่นถ้าเกิดสนใจเรื่องงานเขียนนะครับ ก็ลองเริ่มต้นจากสิ่งที่ชอบลองดูเช่นบางคนชอบเรื่องดนตรี
ครับ
บางคนชอบ เรื่องปลูกต้นไม้ชอบการเป็นนักสวนเราก็นำสิ่งเหล่านั้นลงมาในงานเขียนของตัวเองนะครับ
อืม
คราวนี้คุณก็จะได้เป็นทั้งนักทำสวนแล้วก็เป็นนักเขียนได้ด้วยคุณก็เป็นนักดนตรีแล้วก็เป็นนักเขียนได้ด้วยอย่างตัวผมก็เป็นคนที่ดูหนังแล้วก็สามารถเขียนหนังสือได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่า
อืม
หนึ่งนะครับเราก็ได้สนองนิดสนองความต้องการของตัวเองนะมันก็มีความสุขอยู่แล้วสองก็คือ
ครับ
ได้นำเสนอสิ่ง เหล่านี้ให้คนภายนอกได้รู้จัก ค
อืม
ราวนี้เนี่ยสมมุติว่าเขาได้อ่านเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์ของเราเขาหันมาดูหนังเหมือนกับเราเราก็รู้สึกว่าเรามีเพื่อนในสังคมเรามีเพื่อนกลุ่มเดียวกันเพิ่มมากขึ้นแบบนี้ผมว่ามันคุ้มค่าแล้วนะเพราะว่าผมว่าทุกคนเนี่ย มีความเป็นนักเขียนนิดๆอยู่ในตัวอยู่แล้วอยู่ที่ว่าใครจะใช้พลังของภาษานั้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงโลกได้มากกว่ากันครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
คุณผู้ฟังครับตรงนี้ถือว่าเป็นหัวใจเลยนะฮะเป็นหัวใจของ การที่เราพูดคุยกันในวันนี้เลยครับเพราะว่าเวที Young Thai Artist Award เนี่ยนะฮะต้องถือว่าจุดประสงค์ก็คือสร้างศิลปินที่เป็นคนรุ่นใหม่ครับสำหรับเงื่อนไขของการประกวดเนี่ยก็มีความชัดเจนอยู่นะฮะคุณผู้ฟังสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับถึงแม้ว่าอย่างรุ่นผมเนี่ยหมดโอกาสแล้วนะครับแต่ว่าก็รออ่านรอฟังรอติดตามแล้วก็เชื่อว่าทุกผลงานที่ผ่านการคัดเลือกผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการเนี่ยถือว่าเป็นผลงานที่มีคุณภาพจริงๆครับแล้วเราก็ต้องให้กำลังใจกับน้องบอลนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นชีวิตราชการทหารมาได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะบอลฮะ 3-4 เดือนใช่ไหมครับนะฮะ
ครับ 3-4 เดือนครับ
แล้วก็ เชื่อว่าในช่วงเวลาที่ได้หยุดพักกลับไปอยู่กับครอบครัวเนี่ยก็จะมีความสุขกับครอบครัวนะแล้วก็คงจะได้หาหนังหาอะไรมาดูเพื่อที่จะเสริมแรงบันดาลใจเยอะอีกนะ
ครับแน่นอนครับ
ครับผมแล้วถามหน่อยสิฮะตอนนี้เนี่ยวางพล็อตสำหรับเรื่องใหม่หรือยังเห็นแย้มๆมาว่าคือก่อนที่เราจะเข้ารายการเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับเราพูดคุยกันนะฮะแล้วน้องบอลว่าปีหน้าจะส่งอีกเนี่ยแสดงว่าตอนนี้เตรียมพล็อตสำหรับปีต่อไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับมีคิดไว้ สองสามเรื่องครับแต่ยังไม่ได้เป็นรูปร่างชัดเจนนะครับ
ครับผม
ก็น่าจะอยู่ในขออยู่ในช่วงระยะเวลาแห่งการพักยาวก่อนนะครับเดี๋ยวปีหน้าเริ่มกันครับ
ใช่ครับนะชื่อเรื่องนี้ก็สอดคล้องกับชีวิตของผู้เขียนในเวลานี้ยังไงชอบกลนะคุณผู้ฟัง
ใช่ ถูกต้องครับ
ในโอกาสนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องบอลจิรพลขันชารีอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าของรางวัลยังไทยอาร์ติสอวอร์ดปี 2564 ด้วยนะครับก็ขอให้น้องบอลมีความสุขในการเขียนงานนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตทุกอย่างอย่างคุ้มค่าเนาะเราจะรออ่านผลงานดีๆของน้องบอลต่อไปนะครับโอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณน้องบอลอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมอำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการโดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความประสงค์จะสนับสนุนกิจการของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 910 9565 หรือที่อีเมล writersocenter@gmail.com ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ